สมมติทำความดีจนกระทั่งเป็นอริยบุคคลหรือเป็นอรหันต์สักองค์เนี่ยผมว่ามันคุ้มนะ
คุ้ม
คุ้มนะคุ้มที่จะทำบาป เพราะบุญมันจะกลับมาหาผู้กระทำใช่ไหม
พระเจ้าอยู่ อาจารย์นะพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมีพระเคยตำหนิขอไปเรื่องนี้พูดในค่ายทหารนะผมไม่ได้ไปพูดช่วงจับอะไรพระองค์ท่านนะ แต่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นทหารก็ต้องไปกับผมนะครับ ก็คือมีพระไปตำหนิท่านที่ท่านเสด็จไปต่างจังหวัดเอาปลาไปให้อะไรนะฮะเอาแพะเพิ่มไปให้เอาปลาไปปล่อยในแม่น้ำเนี่ย พระบอกว่าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ทำปาณาติบาต
ท่านอธิบาย
ฆ่าปลาฆ่าสัตว์
อาจารย์ที่ชัดคือปลาหมอเทศใช่ไหม
อ้าวปลาหมอเทศ
ปลาหมอเทศ
ท่านรับสั่งว่าไงรู้ไหม บอกพระท่านไม่เข้าใจเรื่องการปกครอง เป็นหลวงพ่อที่นี้ เพราะการปกครองมันต้องมีผู้นำผู้นำต้องกล้า เพื่อที่จะให้สังคมสงบสุข นะ ต้องกล้าทำ แต่เพื่อให้สังคมสงบสุข เช่นเดียวกับ ผู้พิพากษาผู้นำที่ต้องกล้าสั่งประหารชีวิตคน แต่ตัวเองบาปนะแต่เพื่ออะไร
คือความ
เพื่อสังคมสงบสุขพระเจ้าตากสินก็ทำมาแล้ว ใช่ไหม พระเจ้าตากสินเนี่ยเข้มแข็งมากจัง นะถ้าความเข้มแข็งไม่มีกู้ชาติไม่ได้ นะแล้ว ท่านสั่งเลยคำไหนคำนั้นตอนที่ท่านตีออกจากอยุธยานะไปชลบุรีเพื่อจะไปตีเมืองจันทบุรีนะ ปรากฏว่ามีทหารคนหนึ่งท่านใช้ทหารคนหนึ่งไปราชบุรี แล้วไปไม่กลับตามเวลา แต่ทหารคนเนี้ย เกิดไประหว่างทางนั้นได้ทราบข่าวภรรยาตั้งครรภ์ภรรยาคลอดลูก ก็เลยแวะไปเยี่ยม กลับมาผิดเวลาท่านก็สั่งสอบสวน เมื่อทราบว่าไปด้วยเรื่องส่วนตัวสั่งประหารชีวิตทันทีเลย แล้วท่านก็พาทหารไป ถ้าเรามองในสายตาคนธรรมดานี่ท่านโหดร้ายมากนะแต่ถ้ามองในแง่ของระเบียบกองทัพ เพื่อความสงบสุขเพราะกำลังจะกู้ชาติเพื่อประโยชน์สุขส่วนรวม ท่านจำเป็นต้องทำนะครับเนี่ยตอนนี้ผมขอให้ท่านสบายใจตรงนี้นะครับเพราะว่าผมเชื่อในความคิดที่สมมติของท่านเนี่ยผมไม่ได้มีเจตนาเพื่อจะไปทำลายล้างทุกวันนะครับเพราะงั้นท่านอยู่ไม่ได้หรอกเครียดตาย แต่นี่ท่านทำไปหัวเราะไปสนุกไปนะครับนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับเชิญอาจารย์
ขออนุญาตท่านวิทยากรนะครับ ผมขออนุญาตถามคำถามเลยนะครับ ในพระสุตตันตปิฎกสังยุตตนิกายมหาวรรคเล่มที่5ภาค1หน้า53นะครับ ข้อ4ทุติยปฏิปทาสูตรว่าด้วยญาณธรรม พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราไม่สรรเสริญมิจฉาปฏิปทาของคฤหัสถ์หรือบรรพชิต คฤหัสถ์หรือบรรพชิตปฏิบัติผิดแล้วย่อมไม่ยังญายธรรมอันเป็นกุศลให้สำเร็จ เพราะความปฏิบัติผิดเป็นตัวเหตุ ก็มิจฉาปฏิปทาเป็นไฉน ความเห็นผิดไปจนถึงความตั้งใจผิด นี้เรียกว่ามิจฉาปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราไม่สรรเสริญมิจฉาปฏิปทาของคฤหัสถ์หรือบรรพชิต คฤหัสถ์หรือบรรพชิตปฏิบัติผิดแล้วย่อมไม่ยังญายธรรมอันเป็นกุศลให้สำเร็จเพราะความปฏิบัติผิดเป็นตัวเหตุ จากเนื้อความของพระไตรปิฎกผมให้ขอสอบถามท่านวิทยากรว่า จากเนื้อความที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นการบ่งบอกใช่ไหมครับว่าการปฏิบัติธรรมในทางพุทธศาสนานี้อาจจะเป็นการปฏิบัติธรรมที่ผิดก็ได้หรือเป็นการปฏิบัติธรรมที่ถูกก็ได้ใช่ไหมครับขอเรียนถามคำถามแรกนี้ก่อนนะครับ
เพราะว่าอย่างนี้นะที่ผมไม่เข้าใจนะจ๊ะนะของปู่พื้นนิด ก็มิจฉาปฏิปทาในที่นั้นที่ตรัสเนี่ย มันหมายถึงการปฏิบัติเพื่อโลกุตตรธรรมนะ มันไม่ได้หมายถึงเพื่อการดำเนินชีวิตอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนั้นสูงแล้วนะครับที่ท่านเอามาอ่าน นะ สูงแล้วนะครับ เป็นการปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพานแล้ว ไม่ใช่พูดถึงการปฏิบัติในวิถีชีวิตประจำวันที่การเลี้ยงดูลูกเมียอะไรต่างไม่ใช่หรือการทำหน้าที่ปัจจุบันไม่ใช่ ตรงนั้นคนละขั้นตอนเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนาเนี่ย ที่เพื่อสู่การบรรลุมรรคผลนิพพานเนี่ย ถ้าปฏิบัติผิดมันก็ผิดก็คือวัดนิดเดียวตัววัดนะครับ ถ้าปฏิบัติผิดปั๊บกิเลสเพิ่มคุณธรรมลด แต่ถ้าปฏิบัติถูกปั๊บคุณธรรมเพิ่มกิเลสลด แค่นี้ครับนี่เป็นตัววัด ครับ
ก็เนื่องจากว่าที่ได้ฟังจากผู้ศึกษาธรรมะหลายท่านนะครับทำให้มีความเห็นว่า ถ้ามีการปฏิบัติเนี่ยหลายท่านอาจจะเลือกวิธีการสมมติว่าการเจริญอานาปานสตินะครับ วันนี้ผมก็พบข้อความจากอรรถกถานะฮะท่านบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราไม่กล่าวถึงการเจริญอานาปานสติของผู้มีสติหลง ผู้ไม่มีความรู้สึกอย่างนี้ จริงอยู่กรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งย่อมสมบูรณ์แก่ผู้มีสติ ผู้มีสัมปชัญญะโดยแท้ แต่เมื่อมนสิการอื่นจากนี้กรรมฐานก็ยังปรากฏนะครับ อันหนึ่งอานาปานสติกรรมฐานนี้เป็นการเจริญอย่างหนัก เป็นภูมิแห่งมนสิการของพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระพุทธบุตรผู้เป็นมหาบุรุษนั่นเอง มิได้เป็นนอกไปจากนี้ทั้งสัตว์นอกนี้มิได้เสพ กรรมฐานเป็นอันสงบและสุขุมโดยประการที่ทำไว้ในใจเพราะฉะนั้นในที่นี้พึงปรารถนาสติและปัญญาที่มีกำลัง อันนี้ผมให้ขอเรียนสอบถามว่า การปฏิบัติอานาปานสติเนี่ยนะครับที่ท่านกล่าวว่าเป็นภูมิของมหาบุรุษนะฮะ ในเรื่อง ที่กล่าวเนี่ยนะฮะเป็นการกล่าวเพื่อให้มุ่งจุดประสงค์อะไรครับ
ขอเพื่อต้องการให้บอกในคำตอบเชิงปริยัติของอาจารย์นะเดี๋ยวอาจารย์ก็เสริมปฏิบัติ เป็นการบอกให้รู้ว่าอานาปานสติทำยาก ทำยากเพราะว่าอานาปานสติเป็นของละเอียด ลมหายใจ เพราะอะไรเพราะเราปฏิบัติไปปั๊บเนี่ยถ้าสติลมหายใจเนี่ยนะพอจิตสงบปั๊บลมหายใจมันจะละเอียดใช่ไหม
ครับผม
พอละเอียดปั๊บเนี่ยถ้าสติไม่แข็งกล้าไม่คมตามไม่ทัน หลุด ในที่สุดเจริญอานาปานสติไม่ได้แล้ว แล้วบางทีพอจิตสงบปั๊บลมหายใจมันเหมือนจะหมดบางคนตกใจ เพราะฉะนั้นลมหายใจยังดำเนินอยู่แต่ทำยังไงจะให้ตามลมหายใจที่ละเอียดอย่างนั้นทันตรงนี้แหละครับต้องคนมีสติปัญญากล้าแข็งและคนที่มีสติปัญญากล้าแข็งท่านจึงเรียกเป็นมหาบุรุษ นะครับพระการบอกตรงนี้ครับ
และที่กล่าว นะครับที่เป็นเรื่องของมิจฉาปฏิปทานะครับ
ครับ
นั่นหมายถึงว่าการปฏิบัติในยะเบื้องต้นเนี่ยผู้ปฏิบัติควรที่จะมีความรู้ความเข้าใจเป็นสัมมาทิฏฐิเสียก่อนใช่ไหมครับ
ควรศึกษาปริยัติด้วย
ครับผม
ควรศึกษาเป็นแนวทาง
เป็นแนวทางใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
แล้วถ้าหากว่า ไม่ได้ศึกษาปริยัติเลย แล้วมีการปฏิบัติโดยคำเชิญชวนหรืออะไรต่างๆทำนองนี้นะฮะอย่างนี้จะได้ชื่อว่ามีโอกาสที่จะปฏิบัติผิดไหมครับ
ถ้าทำถูกก็ถูกแต่ถ้าทำผิดมันก็ผิดแล้ว นะครับโอกาสที่จะปฏิบัติมีเพราะฉะนั้นควรจะมีครูบาอาจารย์ และควรจะเลือกครูบาอาจารย์ที่ถูกที่ต้องนะครับเพราะฉะนั้นควรศึกษาในเบื้องต้นควรมีก่อน นะฮะโอกาสที่จะปฏิบัติผิดนั้นมันมี ปฏิบัติถูกก็มีแต่ว่าส่วนมากมันจะไปผิดทางเพราะว่าเจริญอานาปานสติเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์สนองจะให้รายละเอียดได้ อานาปานสติเนี่ยมันต้องนั่งกำหนดส่วนมากเรามาสอนบ้านเราคือนั่งกำหนดหลับตา พอหลับตาพอจิตสงบนิดเดียวนิมิตมันเกิด มันมีแสงสว่างแสงอะไรต่างบางคนเนี่ยและส่วนมากนะครับ 90% หลงทางเลยติดอยู่กับนิมิตอันนั้น และบางคนถอนยาก และบางคนสำคัญตัวผิดว่าเป็นผู้บรรลุมรรคผล นี่ไงครับถึงต้องมีครูบาอาจารย์ ถึงต้องเรียนปริยัติให้ได้บ้าง นะตรงนี้ อาจารย์สนองมีอะไรเสริม
ผมขอเสริมนิดเดียวก็คือยกตัวอย่างตัวเองนะ ไม่มีความรู้เรื่องปริยัติเลย แต่ได้ฝากตัวเป็นศิษย์กับกัลยาณมิตรในทางธรรมคือเจ้าคุณจรด ท่านบอกให้ทำอะไรผมทำตามให้ได้ไม่สงสัยเลย บอกให้ทำอะไรก็ทำตามให้ได้แต่ไปได้กัลยาณมิตรในทางธรรม มรรคผลมันจึงบรรลุ ทั้งที่ไม่มีความรู้อะไรทั้งสิ้นเลย มีแต่ความรู้ในทางโลกซึ่งมันใช้ไม่ได้เลย นั่นแหละครับ ด้วยเหตุนี้การพบกัลยาณมิตรในสมัยนี้เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ต้องแสวงหา อุปติสสะจะเป็นพระสารีบุตรไปเจอใคร พระอัสสชิ
ว่า
ท่านพระสัทธิ
นั่นคือกัลยาณมิตรของท่าน พระโมคคัลลาพระสารีบุตรเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันพอได้บรรลุโสดาบันก็เอาข้อความนี้มาบอกโกริตาคือพระมหาโมคคัลลานะบรรลุโสดาบันด้วยกัน เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปเรียนรู้อะไรให้มันแตกฉานเพียงแต่ขอว่าถ้าเราได้เจอกัลยาณมิตรในทางธรรมไม่ได้หมายความว่ากัลยาณมิตรในทางโลกนะครับ